มาถึงที่หมายแล้วค่ะ อากาศ ร้อนมาก สมุยสมุย สมุย เราเปิดประตูออกสองข้าง ตอนเปิดเอากระเป๋าเหม็นเหม็นคือไฟไหม้ ไฟไหม้แต่ว่า ต่อไปมันก็หายไป
Gaat omlossen moet je helemaal naar beneden. Nadat je je bagage hebt getraind, door de exit bent gegaan, dan ga je richting het
ตรวจคนเข้าเมือง ผู้โดยสารขาเข้า ตรวจคนเข้าเมือง คนพากันย่างไปใส่เขาก็บ่ไป
หนังสือเดินทางไทยนะคะ
ค่ะ ไทย ไทยมาทางนี้ เงียบ คนไปใส่เบิด ไว้สำหรับคนไทยบ่ สำหรับคนไทย เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะคะ เอาช่องนี้ไม่ได้เลย
ได้เหมือนกันครับเชิญ
ขอตรวจพาสปอร์ตก่อนนะคะ